อรุณสวัสดิ์เช้าวันเสาร์นะคะ นาคือยัง
น่าคือละมั่ง
โอ้ย โอ้ย ทำอะไรคะ
ลูก เออลูกพี่เข็มไอ้ลูกพี่หอยใส่สนามกีฬาโอ้โห เด็กอยู่ไม่กล้าใส่เลย ขอให้ซื้อ ตัวละพันร้อย เอาไปวิ่งกันเถอะเออแล้วก็ไปดูสั่งหน้า หวังว่าคงจะได้ใส่อย่างภาคภูมิใจ
เอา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 สมัครน้ำเด้อ อรุณสวัสดิ์ค่ะ ตอนนี้ตีห้า ที่ ห้วยกระแทก นะคะ วันนี้นายบาสจะมาวิ่ง น่ะคือหยังเกาะ
น่าคือละมั่ง
ว่าให้เจ้าของอะนะ
อืม
เออ บรรยากาศตอนตีห้า อืม จ่อยอยู่ไหนไม่เห็นจ่อยเลย ไม่เห็นจ่อย ไม่เห็นจ่อยเลย รออยู่ไหนดี ตรงหินไหม ตรงนู้นตรงภูเขาน่ะ ภูเขาเลย มา น้ำมา อ๋อถืออะไรวะ เดี๋ยว ถือไปส่งหน่อยได้ไหม หรือยังไง
จ้า
นี่ ถือน้ำไปส่ง วันนี้จะเอากี่โล
ไม่รู้เลย บ่กล้ากำหนด
มกล้ากำหนด <laughs> นี่ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้ ตีห้าสิบสาม นอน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 กี่ตัวเนี่ย สามตัวแล้วค่ะ นอนนอนนอน นอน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 มานี่นี่ อืม นอนนอนนอน นอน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  นี่ นอนนอน นอนนอนนอน
ฝากหมวกหน่อย
มา
แดดมันออก
ไปเลย ไปเลย น้องบอกว่าไปเลย ใช่ไหม ใช่ไหมคะ น้องบอกว่าไปเลย <laughs> เออ นอนนอน นอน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  อืม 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 อืมอืม อืมอืม อืม อืมอืม ใครน่ารักอ๋อหนูน่ารักเหรอ อ๋อ อ๋อ มานี่นะ งานงาน งานงาน น่ารักไหม ผมน่ารักไหมครับหืม หืมผมดื้อไหมครับ ดื้อไหม ไม่ดื้อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ ทรงผมอะไรคะเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ลมเย็นสบายมากๆนะคะ อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบหกองศานะคะ น้องๆไปแล้ว ไม่เยอะ ไม่เยอะไม่เยอะอืม อืม ดูนะดูดู ดูเนี่ย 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 เห็นไหม ใช่เนี่ย นั่งลงนั่งลงลูกนั่งลง นั่งลง นั่งลงเร็วเร็วมานั่งลงมานี่มา นี่มานั่งลง นั่งลง นั่งนั่ง นั่งลง นั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงเร็ว นั่งลงเออนั่งลงนั่งลงเร็ว นั่งลงเร็ว ใครเก่ง นั่งลงไว้ อะไรอะไร มานี่ มานี่มา นั่งลงนั่งลง นั่งลง นั่งลง นั่งลงเร็วเร็ว เอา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  ดำมาเหรอดำมาเหรอ ดำมาเหรอ เอาเขาก็มาเหรอ เขามา ได้ไง ได้ น้องๆทำอะไรหรอ มาดูฟ้าฝั่งนี้นะคะ เป็นสี ส้มๆ ว้าว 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 นี่ นั่งกับดำดีกว่านะ หนูห่วงกันเหรอลูก อันนี้ยะ ยะ ไอ้ยะยะ เย้ย ยุย วู้ฮู้ นี่ นี่ไอ้ นี่ เราก็จะพา ไปดูน้องๆนะคะ โอ้ ตรงนั้นอ่ะ มันเหมือนเป็นหินหล่นลงมาจากข้างบน มาด้วยค่ะ ดำรอด้วย อุ้ย ตรงนี้เป็นหินที่หล่นลงมานะคะ ไปดูกัน โอ้โห พื้นแตก ทำไมไม่เรียกหมามาด้วย หมาไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้
เหนื่อย
นักวิ่งจังได้มาเหนื่อย
รอบ
อีกรอบเหรอ อาการเป็นยังไงคะ เป็นยังไงบ้างคะ
อีกรอบ
ตอนนี้เราก็จะวิ่ง ไป รอพี่บาสนะคะ ตรงนั้น มาดูกันว่า รอบใหญ่กับรอบเล็กใครจะถึงก่อนกัน เราก็เดินมาถึง แยกนะคะ มันจะมี สระน้ำตรงนั้นเป็นรอบใหญ่นะคะ โอ้ย โทษค่ะ นี่ เดี๋ยวพาไปดู เจอนางบ้านแล้ว สงสัยนางไม่ได้แอบอู้ <laughs> นางบ้านวิ่งมาแล้วค่ะ มีคนแอบอู้ มีคนแอบอู้นะคะ จริงๆรอบนี้มันนานมากเลยนะ ดู <laughs> มีคนแอบอู้
ไม่ไหว พอแล้ว
แอบไปอู้ใช่ไหม มารออยู่นี่เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย ไม่ถึงสักทีเนี่ย
ยาง
<laughs>
ยางมืดหลอบเลย
เออ วายุอ่ะ มันขึ้นไปโดนแท้ อ่ากายภาพต้องเข้าอีกแล้ว อันนี้เปียกเพราะเหงื่อเหรอ
เสียทั้งตัวเลย พอแล้วแค่นี้ก็เยอะแล้ว สามรอบนี้ก็เยอะ สิบกว่าโล แค่นี้
ไป
ไหน
ไป
เอออ้อม
ไป ไป ฉันมารอเธอเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ ฉันว่าแล้วนางบ้าต้องมาแอบอู้ที่นี่แน่ๆ
บรรยากาศ
ถ่ายแล้ว
ตื่นเช้าวิ่ง ในรอบแปดแสนปี
อ่ะ ถือสิ เออ ในรอบแปดแสนปี
เออ โอ้แล้วพี่ โอ้ย ไม่ค่อยได้เจอ
ไม่ค่อยได้เจอเพราะว่าไม่มาเลย
จัดผมก่อน
ตัดผม <laughs> หลังจากที่แอบไปอู้มา <laughs> ได้เลย อ๋อ อย่าสิตกเซ่นะเลย
จัดผมนี่จัดผม
เออดีดีแล้วจะดมหน่อย โอ้ยเนาะ ฝุ่นม้ามันแลนเลาะ
โอ้ โดนแตกหมดเลย ยับหมดเลย ที่เขาบอกว่า ไม่ค่อยเห็นเลย
อืม เพราะว่าไม่มาเลย จะเห็นได้ยังไงคะ เพราะว่าไม่มาเลย
มานี่รอบ สามสี่เดือนห้าเดือน
คนมาวิ่งเยอะมากเลยนะคะ ดูสิ
นี่มันผักหวานไง
ไม่รู้ นี่อ่ะ สวย ถ่ายรูปบ่ ถ่ายรูปก่อนมานี่มานี่
ถ่ายรูป
นี่ตรงนี้นี่
นู่นนู่นนู่น
ตรงนี้ก็สวยนะ ตรงนี้น่ะ
ของไว้ตรงไหน
ที่เดิม ดูนะคะ ขาเปียก <laughs> โอ้ย แต่เหมือกเนาะ ถ่ายรูปเสร็จแล้ว หลังจากที่ด่ากันแปดสิบแปดรอบ <laughs> เพื่อสิได้แต่ละรูปเนาะ หมาไปไหนหมด
ยากแท้ๆ
<laughs> กลับแล้วเหรอคะ สวัสดีค่ะ แม่มันจะมีคนอยากเบิ่งอหย่าง
ถ่ายหยัง
เบิ่งเด้อ เบิ่งมันอยากเบิ่งแล้วเฮาเด้
ถ่ายหยัง
ถ่ายลิงกินน้ำ อย่างแบบนี้ โอ้ยอ้วนวะ มายันมาผมมันอะไรใช่ไหม กลับได้ยังปั๊บ
ครับ
ไปกลับกันเถอะ เจ็ดโมงสิบ ไปกลับบ้านกันนะคะ บาย